ประธานสภาที่เคารพ ผมนายคารม พลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อ ร่างพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารฉบับที่พ.ศ.ที่เสนอโดยนายวันมูฮัมหมัดนอมทา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในขณะกับคณะ ต้องเรียนนะครับว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ พอจะมีความรู้ทางกฎหมายที่จะลุกขึ้นพูดจาอภิปรายในสภา เพื่อสนับสนุน ญัตตินี้ ร่างกฎหมายนี้ผมมีเหตุผลครับ ยอมรับว่าประเทศเรานี่ขาดทหารไม่ได้ แต่ เราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่า ทหารก็มีความสงสัย ใน บางมุมบางมิติ สิ่งที่จะทำให้สถาบันทหารแข็งแรง แล้วทหารไม่ถูกมองด้วยสายตาที่มีความสงสัยก็คือกฎหมายฉบับนี้ครับ ต้องเรียนท่านประธานว่าผมเคยว่าความในศาลทหาร ที่กรุงเทพใน ครั้งที่เป็นทนายความ มีข้อจำกัดเยอะครับ ไม่เหมือนศาลยุติธรรม ไม่เหมือนว่าความต่อหน้า ผู้พิพากษานะครับหรือตุลาการ ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเรามีความรู้สึกนั้นผิดแปลกไหมก็ไม่ผิดแปลกครับเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ จึงเป็นการแก้ที่เป็นการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาจากสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย เวลาผมฟังข่าวครับว่าทหารกระทำผิดทหารทำร้ายภรรยาเวลาตัดสินมาแล้ว คดี ทำร้ายถึงสาหัสรอลงอาญา เมื่อไม่นานนี้ผมดูข่าวแล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยาทหาร ไปฟังมุสาแล้วก็เขาพูดไม่ออกครับ จริงๆญัตตินี้นี่ร่างกฎหมายนี้ผมไม่ได้เกี่ยวกับว่าจำเพาะภาคใต้ครับผมพูดถึงหลักการส่วนใหญ่ว่า ประเทศเราเนี่ยถ้าจะให้ ก้าวหน้าทางการยุติธรรมต้องมีการปรับปรุง ต้องให้ทหารที่กระทำผิด นะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในภาวะศึกสงครามนี่ ต้องขึ้นศาลพลเรือนครับ เพราะเหตุว่า แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตุลาการ ธรรมนูญในศาลทหารนี่นะครับ จะ ทำการในพระมหาวิทยาลัยมหากษัตริย์ก็ตามแต่ต้องยอมรับนะครับว่า มีคำพูดครับเวลาคนกระทำผิดหนีเข้าค่ายทหารอยู่ในร่มเงาของทหารเขาก็สงสัย ยิ่งพิจารณาไปแล้วเนี่ยนะครับเคยไปว่าความนี่มัน ไม่มีการดำเนินคดีที่สบายใจเอาเป็นว่าพูดกลางๆไม่สบายใจเหมือนในศาล ยุติธรรมประเด็นที่แก้ไขคือให้บุคคลที่เป็นผู้เสียหาย แล้วผู้ต้องหาหรือจำเลยอยู่ในศาลทหารต้องให้ขึ้นศาลพลเรือนอันนี้ถูกต้องครับ เพราะเหตุว่าผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาคือบุคคลที่ได้รับ ความเสียหายจากการกระทำความผิดฐานใดฐานหนึ่งนี้ วิอาญาซึ่งเป็นแม่บทของการพิจารณาคดีอาญาทั้งหลายนี่เขายังให้เป็นผู้โจทก์ร่วมได้เลยครับโจทก์ร่วมคือผู้เสียหายขอเป็นโจทก์คู่กับอัยการ ที่เป็นโจทก์หลักในคดีนั้นๆ เพราะเหตุไฉนล่ะครับในศาลทหารจึงไม่ให้เขาเป็นโจทก์ร่วม เขาจะได้เรียกร้องทางแพ่งค่าเสียหายต่างๆไม่มีอะไรที่จะทำให้ทหารเสียหายเลย ถ้าให้กลับมาอยู่ในศาลพลเรือน หลายครั้งและบ่อยครั้งนะครับ คือถ้าเป็นคดีความมั่นคงนี่ผมยกเว้นได้ครับแต่ว่าโดยหลักแล้วถ้าเราเอาทุกอย่างออกมาให้มันเป็นความปกติตรวจสอบกันได้ในศาลยุติธรรม ทหารจะมีสง่า เหมือนทหารออกมาเล่นการเมืองในระบอบประชาธิปไตยสง่าครับ ใครก็ยอมรับพลเอกออกมาลงสมัครสสแล้วมาเป็นนายกสง่างามมากนี่ประเด็นแรกประเด็นที่สองคดีที่พิจารณาอยู่ในศาลแล้วก็อยู่ในเงื่อนไขในมาตรา 67 ถ้าจะไม่ผิดนะครับในมาตรา 67 เนี่ยก็ควรที่จะโอนมายังศาลพลเรือนเพื่อให้ศาลพลเรือนดำเนินคดีต่อไปจนสุดทาง ต้องเรียนนะครับว่า ประเทศไทยนี่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีสิ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าจะเหมือนประเทศอื่นหรือเปล่าหรือไม่ จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีจังหวัดเป็นจังหวัดทหารบกเพชรบุรีก็เป็นจังหวัดทหารบกรองผู้ว่าก็มีรองผู้ว่าทหาร ถามว่าเรารังเกียจทหารไหมไม่เคยรังเกียจครับประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้ว แต่หลักปฏิบัติในการที่จะเอาคนทุกคนเวลาถูกกล่าวหานะครับถูกกล่าวหาไม่ได้บอกว่าผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม หลักการที่ถูกต้องคือทำใน องค์กรที่เป็นกลางอย่างศาลยุติธรรม ทหารก็ไม่ต้องระแวงไม่ต้องสงสัยผู้เสียหายเขาก็สบายใจเพราะฉะนั้นพระธรรมนูญศาลทหารที่เกิดมาตั้งแต่ปี 2498 ถ้าจะไม่ผิดนานมากนะครับ นานมาก 2498 นี่ตั้งแต่สมัย โอ้นานจนกฎหมายนี้ยังใช้อยู่และส่วนใหญ่หลักใหญ่ ก็ยังอยู่ ศาลทหารมี3ชั้นครับท่านประธานครับมีศาลชั้นต้น ศาลทหารกลางศาลสูงสุดแต่จริงๆแล้วเวลาไปพิจารณาคดีนี่คนที่เป็นตุลาการศาลทหารนี่ครับก็มียศ มีระดับนายพันสูงสุดพันเอกครับ แล้วพันเอกนี้ก็คือขึ้นตรงต่อใครท่านประธานทราบไหมครับขึ้นตรงต่อผบ.ทบ.ผบ.ทบ.เป็นใคร ก็เป็นคนที่สั่งโทษแต่งตั้งในนามพระบรมพิไทยพระมหากษัตริย์แต่งตั้งตุลาการธรรมนูญในศาลทหาร เหตุนี้เองนะครับจึงต้องเรียนว่าก็กราบเรียนไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมเนี่ย ไม่มีฝ่ายครับ ผมมีแต่ความถูกต้องและทำลงไว้ซึ่งหลักการที่มันจะทำให้ประเทศเราไปสู่จุดที่มันเหมาะสมเคารพและก็อยู่กันได้บนเหตุบนผลผมจึงเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่สำคัญและจะทำให้ประเทศเราเนี่ยนะครับเข้าใจทหารทหารก็ต้องออกมาสู่ที่แจ้ง เมื่อมาสู่ที่แจ้งแล้วก็ตรวจสอบได้คนจะเคารพคนจะ นับถือสิ่งเหล่านี้จึงเห็นว่าหลักในชั้นรับหลักการเป็นกฎหมายที่ดีและเป็นความก้าวหน้าของกฎหมายที่ประเทศไทย จะให้คนยอมรับเราก็ต้องปรับปรุงเราก็ต้องยึดหลักการความถูกต้องมีเหตุมีผล เขาถึงจะยอมรับไม่ใช่สั่งให้เขายอมรับทั้งที่เราก็ยังไม่เป็นสากลในเรื่องกฎหมาย จึงขอใช้สิทธิ์ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมเป็นห่วงคนที่ไม่ใช่ทหารแล้วเขาถูกรอนสิทธิ์จึงกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าหลักการเบื้องต้นนี่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกราบขอบคุณท่านประธานครับ